ไม่นะยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
โอ้โหมาเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเยอะแยะเลยโอ้โห
โอ้ ย
โอ้ยยังมาอีก
โอ้โอ้ดูสิ
มาเรื่อยๆเลย
มีอีกมีอีกนะเนี่ย
มาไม่หยุดเลยอ่ะ
หลังจากพ่อแม่เสียอยู่ดีๆในบ้านก็มีของแปลกๆ ตายแล้วเลือดยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ แกนี่มันแจกันผีเหรอโยนขยะเข้าบ้านฉันอยู่ได้ จะบอกให้นะอย่าคิดว่าเป็นของล้ำค่าที่สืบทอดกันมาและฉันจะไม่กล้าทำอะไรนะถ้าแกยังโยนขยะมาอีกเชื่อไหมฉันจะขังแกไว้ในห้องใต้ดินเลย
ท่านแม่ทัพ
ท่านแม่ทัพบาดแผลเน่าเปื่อยแล้วกองทัพขาดยามานานต้องอดทนไปก่อนขอรับ
ไม่เป็นไร
ตั้งใจจะหาเรื่องฉันใช่ไหมเนี่ยฮะได้ชอบโยนขยะนะใช่ไหมเทน้ำใส่เลยดูสิว่าจะโยนขยะได้ยังไงอีกอืมนี่ ฮะ เฮ้ย น้ำล่ะ น้ำหายไปไหนหมด ได้เลยถ้าเป็นแบบนี้ได้เห็นดีกัน จะดูซิว่าจะเก็บได้สักเท่าไหร่
ท่านแม่ทัพกองทัพขาดน้ำเสบียงด่านศิลาเวียงคงไม่ไหวแล้วพวกเราตีฝ่าเถอะขอรับ
ท่านแม่ทัพกองทัพเรารั้งด่านศิลาเวียงมาหนึ่งปีพี่น้องสองแสนนายเหลือไม่ถึงสองหมื่นนายแล้วกองทัพเถื่อนสามแสนนายจะล้อมพวกเราให้ตายถ้าปล่อยไว้เกรงว่าจะแพ้ราบคาบขอรับท่านแม่ทัพในราชสำนักมีแต่ขุนนางชั่วไม่ส่งกองหนุนไม่ส่งเสบียงเฝ้าดูพี่น้องของพวกเรารบตายกระหายตายหิวตายไอ้จักรพรรดิห่วยแตกนี่ ไม่คุ้มให้ถวายชีวิตเลย
ท่านแม่ทัพทิ้งเมืองแล้วตีฝ่าเถอะครับ
ถ้าทิ้งเมือง คนแปดหมื่นในศิลาเวียง จะกลายเป็นเสบียงให้พวกคนเถื่อนลงใต้ ถ้าเมืองทางใต้ไม่มีอะไรป้องกันอาณาจักรนันทราของข้าจะถูกพวกคนเถื่อนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ข้าไม่อาจทิ้งเมืองหนีไปได้
รั้งเมืองก็ตาย ทิ้งเมืองเราก็ตาย สวรรค์ละทิ้งทัพตระกูลหานศึกแล้วหรือเนี่ย
ม้าศึกเหลืออีกเท่าไหร่
ท่านแม่ทัพฆ่าม้าศึกไม่ได้อีกแล้วม้าศึกหมื่นตัวบัดนี้เหลือแค่สองร้อยตัวเป็นความหวังสุดท้ายในการถอยทัพนะขอรับ
ฆ่ามัน ทหารสองหมื่นนายจะอดตายไม่ได้
ท่านแม่ทัพข้ามาศึกไม่ได้นะขอรับข้าจะหาทางเอาน้ำกับเสบียงมาให้ได้เลย
ข้าตัดสินใจแล้ว แม่ทัพชัยยศ
ท่านแม่ทัพ
ลงมือเถอะ
ท่านแม่ทัพ น้ำ
อ๋อ น้ำนี่
เฮ้ยน้ำใช่ไหมเนี่ยข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
น้ำ
น้ำใช่ไหม เฮ้ย
น้ำ
เย้
น้ำน้ำ
น้ำแล้ว
เย
น้ำมา
เรา
้
แล้วน้ำมาได้ไง
มีน้ำแล้ว วู้
รอดแล้วพวกเราแล้ว
โอ้ยน้ำสะอาดด้วยโอ้โห
น้ำท่านแม่ทัพมีน้ำแล้วพวก
น้ำน้ำ น้ำ
โอ้
เรารอด
จริงๆด้วย
น้ำสะอาดมากเย็นชื่นใจด้วยขอรับโอ้โห
แล้ว
ตาย
โอ้ชื่นใจอ่ะ
ภัยแล้งใหญ่ในรอบปีเฝ้ารอทั้งวันทั้งคืนในที่สุดน้ำก็มาแล้วเฮ้ยน้ำ
เย้ น้ำ ท่านแม่ทัพดื่มสิขอรับ
โอ้ย
อ๋อ ฝนทิพย์จากสวรรค์ สวรรค์ไม่ทอดทิ้งทัพตระกูลหานศึก
นี่ต้องเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์เป็นลางมากๆคราวนี้พวกเราชนะพวกคนเถื่อนได้แน่ๆมีเสบียงกับน้ำด่านศิลาเวียงก็มีความหวัง
เทพคุ้มครองเทพคุ้มครอง
เทพคุ้มครอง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 
โอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณจริงๆนะ
อะไรเนี่ยน้ำน้ำสะอาดนี่นะโอ้ โห มีน้ำแล้วชัยโย
โอ้
เฮ้ยไม่อดน้ำตายแล้วรีบดื่มน้ำแล้ว
ดื่มเถอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณเบลล่าบ้านคุณเกิดอะไรขึ้นทางนิติบุคคลแจ้งว่าปริมาณการใช้น้ำบ้านคุณเกินร้อยตันแล้ว
อะไรนะ ร้อยตันเหรอ
ถ้าติดต่อคุณไม่ได้อีกเราเกือบแจ้งตำรวจแล้วครับหมู่บ้านเราเข้มงวดเรื่องน้ำคดีฆ่าหันศพสะเทือนขวัญคืนเดียวใช้น้ำแปดสิบกว่าตัน
ขอโทษนะคะฉันลืมปิดก๊อกน้ำนะคะ ไม่มีน้ำเยอะขนาดนี้หายหมดเลยเหรอ นอกจากน้ำแล้วยังเก็บอย่างอื่นได้อีกไหม มหัศจรรย์ขนาดนี้เลย แจกันที่บ้านฉันเป็นของวิเศษ
หากว่ามีน้ำเราใช้น้ำซื้อใจทหารเถื่อนได้
ประชาชนอีกนับไม่ถ้วนจะเข้าร่วมกองทัพเพื่อน้ำ
น้ำใช้รดในไร่นาได้มีผลผลิตก็มีความหวัง
น่าเสียดายน้ำหยุดไหลตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ข้าขอไปดื่มน้ำสักสองสามอึกบ้านข้ายังมีดินขาวอยู่นิดหน่อยขอตัวกลับไปสักครู่ ข้าว งับ เป็นข้าวสวยข้าวที่มีแต่เชื้อพระวงศ์ถึงจะได้กินนะเนี่ยโอ้ย ภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกปีแม้แต่ราชวงศ์ก็ยังไม่มีข้าวกินเลย
ท่านเทพแม้กระทั่งข้าวก็ยังประทานให้พวกเราอะ
ฮะ
เเฮ้ย
เนื้อ
เนื้อเนื้อ
ไก่อะโอ้ย เนื้อ เนื้อไก่โอ้โห
หิวเลย
ดูสิเทพเจ้าไม่ทอดทิ้งทัพตระกูลหานศึกโอ้โหทั้งให้เนื้อทั้งให้ข้าวมาด้วยมีข้าวมีเนื้อดีจริงๆไม่นะยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
เรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเยอะแยะเลยโอ้โห โอ้ย
โอ้ยดูสิ
มาเรื่อยๆเลย
มีอีกมีอีกนะเนี่ย
มาไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้ย
ทหารทุกท่าน โจ๊กต้มเสร็จแล้ว แบ่งกันดื่มเถอะขอรับ
ท่านแม่ทัพ เทพเจ้ามีจริงๆไหมขอรับ พวกเราไม่กลัวตายในสนามรบแต่กลัวเห็นประชาชนอดอยาก ให้พี่น้องต้องเชือดเนื้อถือกระดูก
ถ้าขอพรจากเทพได้ขอให้อาหารและน้ำมากขึ้นก็คงไม่มีโศกนาฏกรรมในโลกมากขนาดนี้ ข้าไม่รู้ว่าอาหารและน้ำเหล่านี้มาจากไหน ยิ่งไม่กล้าเชื่อว่าบนโลกนี้จะมีเทพหากว่ามีทำไมครอบครัวที่ทุ่มเทเพื่อชาติจึงถูกจักรพรรดิประหาร ทัพหารศึกสองแสนนายคงไม่เหลือแค่หนึ่งในสิบ แต่ข้าก็อยากจะขอพรให้ช่วยคนทั่วล่า ศักราชแห่งนันทราปีที่สามไตรภพแม่ทัพกองทัพตระกูลหานศึกได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางขั้นหนึ่งรั้งที่ด่านศิลาเวียงฝนไม่ตกเนิ่นนานแผ่นดินแตกแยกต้นไม้ใบหญ้าเหี่ยวเฉาแห้งตายพันลี้ไร้ผู้คนขอท่านเทพประทานน้ำและอาหาร ช่วยประชาชนทั้งเมือง
เทพเจ้าได้รับสารแล้วจะต้องทรงเมตตาอย่างแน่นอน
ท่านแม่ทัพ
นี่มันพรมที่แม่ฉันรักตอนมีชีวิตนะ นี่มันพรมที่แม่ฉันรักตอนมีชีวิตนะแก นอกจากโยนขยะมาในบ้านทุกวันแกทำอะไรเป็นบ้างคนในตระกูลหลายชั่วคนบูชาแกเป็นของล้ำค่ามาถึงรุ่นฉันแกกลับทำแบบนี้เหรอ ได้ แกชอบโยนขยะใช่ไหมงั้นเป็นถังขยะไปเลย บะหมี่แห้งหมดอายุเอาไป เนื้อหมดอายุเอาไปเกี๊ยวหมดอายุเอาไป เอาไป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 ให้หมดเลย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย ฉันเตือนแกนะคราวหน้าถ้าแกคายของพวกนี้ออกมาอีกแกต้องอยู่ในห้องขังตลอดไปเลย
<laughs>
<laughs> นี่หนักนี่หนัก หมดแล้วเหรอ
สวดอ้อนวอนนี่ได้ผลจริงๆนะเนี่ยเทพเจ้าให้อาหารมาตั้งมากมาย
ท่านแม่ทัพ นี่เกลือในรากผักนี้มีเกลือ
มีเหล้าด้วย อยู่ในขวดแก้วเจรไนว้าวท่านเทพเจ้าใช้ชีวิตหรูหราจริงๆ
แต่ละอย่างปริมาณเท่าไหร่รีบสรุปออกมา
<laughs> ขอรับ แป้งสาลีอย่างดีห้าสิบชั่งส่วนเนื้อสัตว์สามร้อยยี่สิบชั่งพอให้ทหารและคนทั้งเมืองประทังชีวิตได้สักพักแล้ว
ท่านแม่ทัพเขียนจดหมายให้เทพอีกฉบับเถอะขอรับขอบคุณเทพเจ้า
ขอบคุณท่านเทพที่ประทานอาหารเป็นเพราะข้าขอมากเกินไป คงทำให้ท่านลำบาก ข้าเกรงใจที่รบกวนท่านเทพจากนี้ไปข้าจะถวายเครื่องหอมวันละสามครั้ง แย่แล้ว ลืมเผาจดหมายไม่รู้ว่าท่านเทพจะได้รับหรือเปล่า
แกอยู่ในห้องขังไปไม่ต้องออกมาอีก
นางพิษยาใจแคบ เจอผู้ใหญ่ทั้งทีก็ไม่รู้จักช่วยเหลือบ้างแกมันเลือดเย็นจริงๆ
เบลล่าแกเป็นผู้หญิงยังไงก็ต้องแต่งงานบริษัทหลายแสนล้านดูแลยังไงไหวฟังพี่แกดีกว่าไหม
ท่านแม่ทัพเลิกรอเถอะครับแจกันนั่นเงียบมาทั้งคืนแล้ว
คงเพราะข้าขอมากเกินไปทำให้ท่านกลิ้ว
ท่านแม่ทัพท่านเก็บเอาไว้นี่คือเหรียญหล่ออาณาจักรนันทรา
ท่านแม่ทัพช่วยชีวิตลูกข้าด้วยขอร้องท่านละ
เฮ้ยแกนี่มัน เดี๋ยวก็โอ้ย เออ เออท่านแม่ทัพเราขาดน้ำและเสบียงถ้าท่านโปรดเมตตาปล่อยข้าไปเถอะนะ
ลากตัวไปเข้ากองทัพ
ขอรับ ท่านแม่ทัพอย่าอย่านะท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพโอ้ยข้าเองก็ถูกบังคับเหมือนกันนะท่านแม่ทัพ
ขอบคุณท่านแม่ทัพ นี่
จงมีชีวิตอยู่ต่อไป
ขอบคุณท่านแม่ทัพ
ขอท่านเทพช่วยนักรบของข้าและประชาชนขอเอาชีวิตเข้าแลก
นี่แกโยนขยะใส่ฉันอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ย นี่มัน คำขอพรเหรอ แจกันของฉันเชื่อมต่อกับยุคโบราณเหรอเนี่ย ศักราชแห่งนันทราปีที่สามทัพตระกูลหานศึกรั้งชายแดน
ทหารเถื่อนสามแสนนายล้อมศิลาเวียงปิดตายเมืองทหารสองแสนนายเหลือเพียงสองหมื่นนายคนในเมืองสองแสนคนอดตายนับไม่ถ้วนเหลือเพียงแปดหมื่นดิ้นรนไปวันๆ
อะไรนะยังมีพ่อกินลูกตัวเองยายผมขาวส่งหลานผมดำกรีดเลือดเลี้ยงหลานสาว น่าสงสาร น่าสงสารจัง ที่แท้แจกันบ้านฉันโยนขยะโบราณออกมา มาจากปีที่สามแห่งอาณาจักรนันทรานี่เอง แต่ในประวัติศาสตร์ไม่มีราชวงศ์นี้นี่นา สวัสดีค่ะฉันไม่ใช่เทพเจ้าฉันชื่อเบนล่าค่ะผ้าพันแผลเปื้อนเลือดที่บ้านฉันกับเศษมีดหักเป็นของคุณใช่ไหมอย่าโยนขยะมาอีกเลยนะคะคุณว่าด่านศิลาเวียงขาดน้ำและเสบียง ตอนนี้ขาดอะไรมากที่สุดฉันคนเดียวเลี้ยงคนเป็นแสนคงไม่ไหวแต่ฉันจะพยายามช่วยพวกคุณ
เป็นท่านเทพนายยินดีช่วยเหลือทัพตระกูลหาศึกยินดีช่วยประชาชนทั้งเมือง ท่านเบลล่า คือเทพเจ้า ตอนนี้ขาดแคลนน้ำและเสบียงมากมีน้ำจะช่วยชีวิตคนได้อีกหลายหมื่นมีเสบียง ก็จะไม่เกิดภาพคนกินคน ข้าหวังว่า พวกเขาจะรอดชีวิต
ท่านแม่ทัพ พ่อบ้านอินบอกว่าท่านเทพตอบมาแล้วจริงหรือไม่ขอรับ
จริง นางบอกว่ายินดีช่วยพวกเราเสบียงต้องใช้เวลาสองสามวันแต่น้ำพรุ่งนี้ก็มี
ดีจริงๆ
เราจะมีน้ำดื่มแล้ว
พวกเรามีทางรอดแล้ว
เทพเจ้าช่วยเราให้พ้นความทุกข์ยากพวกเราควรตอบแทนเทพเจ้า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมื่นลังสั่งซื้อเส้นบะหมี่หนึ่งหมื่นลังสั่งซื้อ ซาลาเปาหนึ่งแสนลูกสั่งซื้อ <laughs> แค่คนโบราณที่ไม่เคยเจอหน้าพูดแค่ไม่กี่คำฉันก็ใช้เงินไปเกือบสิบล้าน ถึงจะเป็นลูกคนรวยก็เลี้ยงคนเป็นแสนไม่ไหวมั้ง เฮ้ยไม่ถูกไม่ถูก สมองฉันมีปัญหาไปแล้วเหรอถ้าพ่อแม่ยังอยู่รู้ว่าฉันเอาเงินหลายล้านให้คนที่ไม่เคยเจอหน้าคงด่าตายแน่ๆ ไอ้ บอกแล้วไงว่าอย่าโยนของมั่วซั่วคราวนี้อะไร ทอง ทองคำ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยทองกับเครื่องประดับเยอะขนาดนี้เลย ฉันมีน้ำใจจริงๆฉันชอบช่วยคนฉันชอบทำบุญฉันชอบช่วยคนโบราณแสนคน <laughs> นี่อะไรเนี่ยต้องเป็นของโบราณแน่ๆพรุ่งนี้เอาไปถามร้านขายของเก่าว่าได้เท่าไหร่ ด่านศิลาเวียงกำลังทำสงครามอยู่เมืองถูกล้อมหมดแล้ววันๆเพิ่งแต่น้ำและเสบียงตายผ่อนส่งชัดๆฉันต้องหาวิธี ช่วยไตรภพหน่อยละให้ชนะสงครามครั้งนี้ตีฝ่าออกมาพวกนี้ต่างหากที่ใช้จ่ายมหาศาล
ตามเวลาที่นัดกับเทพเจ้าน้ำน่าจะมาถึงแล้ว นุ่มมากเลยหวานมาก
ข้าขอสักลูกขอบ้าง
อืมอร่อยจริงๆด้วย นี่ไม่ได้ผสมรำเลยอ่ะไม่แห้งเลยสักนิดไม่ติดคอเลยด้วย
อืมอืมอืมเยอะขนาดนี้เลย
โอ้ยหอมจังซาลาเปาไส้เนื้อ นั่นมันโรตีไส้เนื้อ
ลุงอินเอาของตรงนี้ไปแบ่งให้พวกเขาไปแจกจ่าย
ครับ
ประชาชนในด่านศิลาเวียง รอดตายแล้ว
ท่านแม่ทัพแย่แล้วขอรับ ผู้อพยพก่อเรื่องที่หน้าประตูขอรับ
อะไรนะ
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
ท่านแม่ทัพท่านซ่อนข้าวสารไว้หรือจะปล่อยให้ประชาชนอดตายต่อหน้า
นี่ท่านแม่ทัพออกมาแล้วรีบขอท่านแม่ทัพแจกจ่ายเสบียงเรา
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
แจกจ่ายเสบียงด้วย
ถอยไปถอยไปให้หมดเลย
จวนแม่ทัพไม่มีเสบียง รีบออกไปเถอะ
ท่านบอกว่าไม่มีก็ไม่มีเหรอ มานี่ ท่านแม่ทัพ ท่านให้คนใกล้ตายนี่กินข้าวแต่ไม่ให้พวกเรากินข้าวจวนแม่ทัพ มีเสบียงชัดๆอยากจะให้คนทั้งเมืองอดตายใช่ไหม ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียงด้วย
ท่านแม่ทัพ
โปรดแจกจ่ายเสบียงด้วยท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียงด้วย
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
ท่านแม่ทัพให้ทางรอดแก่เราด้วย
เท่าแก่รับซื้อของเก่าไหม
ของอยู่ไหนเอามาให้ฉันดูหน่อย โอ้โห ของดีจริงๆดูแวบเดียวก็รู้ว่าของสองพันกว่าปียุคเดียวกันแม้จะเคยขุดเจอจอกสุราแต่ก็เป็นวัสดุสำริดเครื่องเคลือบดินเผาหรือเหล็ก นี่เป็นงานที่เก่าแก่ที่สุดเป็นจอกสุราทองฝังอัญมณีฉลุลายที่เก่าแก่ที่สุดเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนข้างใต้มีอักษร อาณาจักรนันทรา ไม่ถูกนี่เป็นของปลอม
ของปลอมเหรอ
ใช่นะสิสาวน้อยในประวัติศาสตร์เรามีอาณาจักรนันทราที่ไหนกัน
หรือว่าในประวัติศาสตร์จะไม่มีจริงๆอ่ะ
อาจารย์สันติท่านเหรอท่านมาได้ไงครับเนี่ย
สาวน้อย ขอฉันดูหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
โอ้ เจอแล้วในที่สุดฉันก็เจอแล้ว
อาจารย์นี่มันของปลอมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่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 ประวัติศาสตร์หลักไม่มีบันทึกแต่นอกกระแสมีนี่เป็นหลักฐานที่พิสูจน์การมีอยู่ของนันทรา
อะไรนะ
อาณาจักรนันทรามีจริงเหรอคะ
ถูกต้องอาณาจักรนันทรามีอยู่จริงแต่แค่ช่วงสั้นๆแค่ห้าสิบปี
ห้าสิบปี ไตรภพตายนะสิทหารแสนนายตายกันหมด คุณลุงคะท่านว่าจอกสุรานี่ราคาเท่าไหร่
อืม
สิบล้านบาท
อืม
ร้อยล้านบาท
<laughs>
พันล้านเหรอ
อืม สาวน้อย พันล้านบาทเป็นแค่ราคาประเมิน พิพิธภัณฑ์ใหญ่ๆในประเทศไม่มีวัตถุโบราณนี่เลยในบันทึกคำบรรยายของนันทราล้วนเป็นเชิงลบขุนนางชั่วครองเมืองจักรพรรดิหุ่นเชิดภัยแล้งจากสวรรค์ผู้คนทุกข์ยาก
งั้น อาณาจักรนันทราไม่มีคนดีเลยเหรอคะ
ไม่มีคนหนึ่งประวัติศาสตร์นอกกระแสยกย่องแม่ทัพใหญ่ท่านหนึ่งเทียบได้กับคิมหันผู้พิชิตดังมังกรเหินลงจากฟ้า
แม่ทัพใหญ่คนนี้คือใครคะ
อายุยี่สิบได้เป็นขุนนางตำแหน่งขุนนางชั้นหนึ่งตายตอนอายุแค่ยี่สิบเอ็ดหลังจากเขาตายไม่นานนันทราก็ล่มสลาย เขาชื่อ อ้อไตรภพหานศึก
อะอะไรนะคะ
ขอท่านเทพประทานน้ำและอาหารช่วยคนทั้งเมือง
คุณว่าด่านศิลาเวียงขาดน้ำและเสบียงตอนนี้ขาดอะไรมากที่สุด ข้าหวังว่าพวกเขาจะรอดชีวิตทองกับเครื่องประดับเยอะขนาดนี้ช่างมีน้ำใจจริงๆงั้นคนที่เรียกฉันว่าเทพและติดต่อกับฉันแถมให้ทองฉันก้อนโตก็คือไตรภพขุนนางชั้นหนึ่งตายตอน อายุยี่สิบเอ็ด
น่าเสียดาย ช่วงเวลานี้สั้นเกินไปถ้าไตรภพไม่ตายเร็วขนาดนั้นเขาคงนำทัพกวาดล้างทั้งหกประเทศได้ฟ้าอิจฉาคนเก่งจริงๆ
ถ้าไตรภพไม่ตายเร็วขนาดนั้นจะไม่ทำให้การรวมชาติเร็วกว่าเดิมสองสามร้อยปีเหรอ
เอ๊ะแม่หนูจอกสุรานี่จะขายไหมฉันให้พันล้าน
ขายค่ะ ได้พันล้านนี้มาก็เลี้ยงคนเป็นแสนได้แต่จะให้ทหารสองหมื่นชนะคนเถื่อนสามแสนนาย คงไม่พอแน่ ฉันยังมีอีกค่ะ
สองใบ โอ้ยดีจริง จอกสุรานี่เก็บรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยสาวน้อยจอกสุรานี่เธอจะขายเท่าไหร่
ฉันขอเงินสดอย่างน้อยก็เท่านี้
โอ้ หกพันล้านเหรอ เออ นี่มัน
งั้นคุณลุงคะถ้าคุณจ่ายไม่ไหว
เอ้ยไม่ไม่ไม่เออฉันซื้อฉันซื้อ ฉันซื้อ แม่หนู ถ้ายังมีของจากศิลาเวียงอีกขายให้ฉันดีกว่าให้คนอื่นไม่มีใครรู้จักประวัติศาสตร์นั้นดีกว่าฉันแล้วฉันให้ราคาดีกว่าได้นะ นี่นามบัตรฉัน
นักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญโบราณวัตถุระดับชาติ ได้ค่ะฉันตกลงได้หกพันล้านนี้มาฉันจะจัดของหนักๆให้พวกเขา
เชิญเลยจ้าของสดๆใหม่ๆ
เลือกได้ตามสบายเลยนะ
ปลาไหลก็มี
สดๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ปลาดุกก็มา
ไม่มีย้อมแมวแน่
ไก่สดๆก็มีเยอะแยะเชิญเลือกเลย
เชิญดูก่อนได้
ผักกาดขาวผักกาดแก้วกะหล่ำปีมันฝรั่งมันเทศแครอทแต่ละวันมีเท่าไหร่เอาหมด
จ้า
อะไรนะอุ๊ยเหรอเหรอเหรอดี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 เร็วเข้าเร็วเข้า
นี่เลยเอาเท่าไหร่แน่นะเอาหมดเลยเหรอ
ร้านฉันร้านฉัน ร้านฉัน
ฮะ
มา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 
มีแน่นอน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวข้าจัดการให้นะ
อ่ะอ่ะนี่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  ฉันด้วยฉันด้วยอ่ะ
ขนขึ้นรถเลย ยาบัวหิมะ ยาแก้ฟกช้ำดำเขียว ยาแก้อักเสบ ห้ามเลือดสมานแผลต่างๆ ฉันเอาหมดเลย หา <laughs> Yes!
วันสิ้นโลกหรือไงทำไมถึงตุนของเยอะขนาดนี้
เร็วพวกเรารีบตุนกัน
เร็วเร็วเร็วตุนของ
เร็ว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 
เร็วเร็ว มีของไหมมีของไหม
มีอีกไหมมีอีกไหม
เอามาเอามา
เร็วเร็วสิ
มาเลย จัดมา คุณนางชั้นหนึ่งไตรภพและกองทัพของคน เบลล่าคนนี้จะเลี้ยงคุณเอง